ตอนนี้ก็อยู่โดมแล้วนะครับพี่น้องถึงโดมแล้วนะครับ อ่าทำอะไรกันจ๊ะ
กำลังเตรียมชุดค่ะ
แผนก costume เนาะ
นั่นลืมเท่าไหร่แล้วสิ
costume สาว อันนี้เป็นโกดังเหรอป้า
ก็ดังค่ะ รังหนูค่ะ
โกดังหนู
โอ้ยเละตุ้มเปเลยค่ะ อะไรจะ
เลิศมาก นี่นะครับเป็นชุดการแสดงของเราในคืนนี้นะครับพี่น้อง ตอนนี้ฝ่าย costume กำลังเคลียร์ของออกมาแล้วนะครับพี่น้อง ก็สิแบบ โอ้ my god เนาะ โลกมาก เหงื่อแตกเหงื่อแตนไปเลยพี่น้องอากาศตอนนี้อยู่
ร้อนมากค่ะ
อยู่สารคามอยู่ประเทศไทยเฮาตอนนี้อากาศร้อนเรา นี่นะครับชุด กำลังเหลือออกมานะครับพี่น้อง สีม่วงไม่มีวันตายเนาะ ขออัน
อันนี้เราเรียก
ขอเอ็มลอยให้อัน costume สาวนี่เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้ว
เราเรียกว่าชุดขนมชั้นนะคะ
เออชั้นใหญ่มากเลย
อ๋อ ก็คงจะอิ่มพอดีแหละกินไปนะ อันนี้โป๊ะโผ
มาบูไฮ
ได้นับไหมนี่
สาวสวยๆนะ
ฉ่ำบอ
ไปทำไมเกินเยอะแยะ
เป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ ร้อนแหม
ร้อน
อากาศร้อนมาก
ได้ไหมเต้นได้ไหมเดี๋ยวได้เต้น เต้นได้เดี๋ยวได้เต้น
ได้ เดี๋ยวก็ต้อง
ได้ ได้อย่างเดียวเนาะ
ป้าแอนเห็นยัง
ทำอะไรแบบนี้ทำอะไร ปูเสือนอนแล้วเหรอ อันนี้อยู่หลังเวทีนะครับพี่น้องตอนนี้กำลังเตรียม
เอาไว้ก่อนเจ็บกระบะก่อน
ขนนงขนไก่นะครับ โซ่จะอลังการนะครับคืนนี้นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวมันจะมาพี่มองเอาเจ็บกระบะก่อน
อันนี้คือบริเวณหลังเวทีนะครับพี่น้อง
กระบะนี่แม่ตอนลงมา
เจอไปแล้วนะครับเจอไปแล้ว
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดน้องเบลนิพาดา
ตอนนี้เบลเราก็เสียบขนเสียบอะไรนะครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็ยังติดมาแรงอยู่ครับพี่น้อง ฝากแชร์ฝากเชียร์
เครื่องไฟเครื่องอะไร
เห็นทุกอย่างที่ไว้อายแต่สุดท้ายอายก็บอก
<laughs>
น้องจังได้เรียนรู้
เย็บไหมได้เย็บไหม
ใจ
<laughs>
เจ็บใจบ่ฝืนไปต่อ
บาดเจ็บ
บาดเจ็บ
ไม่ใช่บาดที่ใส่
ลา ลา
ดีกว่ายื้อ
มันแตกแล้วบอ
คบกันไปแต่บ่
ว่าตำเหล็ก
โอ้ยบาดเจ็บ
กล่องของขวัญ อยู่กับน้องมันเป็นกล่อง
เอาแยก
คนนั้น น้องคงบ่มีสิทธิ์บัง ถึงหักอาย
ชิลมาก
เป็นการทำงานที่ชิลค่ะและฝนก็กำลังจะมาค่ะ
ไหนไหนฝน
คุณ
ใส่
มือมาแล้วค่ะ
ใส่หมวกจะใส่คือแจ้งแท้ มันไม่ตกหรอกมันไม่ตกหรอก
ท้องฟ้าเป็นมั่วมน อย่ามาตกนะ
คอสตูมสาว
เป็นการงานชิลๆนะคะเพราะว่า
อันนี้อันนี้หัวอะไรนี่หัวโชว์อะไร
อันนี้จะเป็นไม่รู้เหมือนกัน
โชว์วงเหรอ
เสียบกระบะน่าจะ เป็นโชว์อะไรนี่แหละ อ๋อ นั่น
โชว์คืนนี้อลังการไหมเนี่ย
อลังการแน่นอน
ใช่ไหม
ฝากซื้อบัตรด้วยพี่น้อง
บัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทชมได้รับชมได้สองวันนะครับ โชว์อลังการแน่นอนโชว์ใหม่นะครับพี่น้อง เป็นโชว์ใหม่ที่ยังไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อน
คุ้มสุด
เพราะว่าเพิ่งซ้อมเมื่อวานนี้ ซ้อมมื้อเดียวนะครับพี่น้องแล้วก็จับจูดสุดฤทธิ์ ผู้ใดอยากเบิ่งความอลังการความแบบ โชว์ใหม่ต้อง กลุ่มปิดคืนนี้นะครับคืนนี้แน่นอน ตอนนี้เราสับสนแล้วกับการแยกขน ชุดเราก็สิอลังการ
ก็จะงงนิดนึง ของ
ตอนนี้ก็รอซ้อมอยู่เด้อครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นคิวของผู้หญิงซ้อมอยู่นะครับ ก็พามาเบิ่งด้านหลังเวที พามาดูด้านหลังเวที อ๋อ เป็นกระบะนี้เหรอ เป็นกระบะแบบนี้นี่นะ อืม นี่ก็จะเป็นอย่างงี้เนาะ สวยงามมาก แน่นมาก
โอ๊ย
จะหล่นไหมเนี่ย
บอจ้าใส่หูหนึ่งใส่สี่เซนจ้า
<chuckles>
ทั้งหนักไปเลย
เอากาวหยอดไหม
กาวหยอดพร้อม
<chuckles> แน่นอีหลีพี่น้องแบบความอลังการแน่นอนคืนนี้
หูหนึ่ง หูหนึ่งใส่สี่เซนเลยค่ะ
บัตรแน่นมาก
แล้วมันดูหลาแม่
<chuckles>
หูหนึ่งใส่สี่เซน
ก็ขำอะเนาะ